ตอนรับคุณก็สู่เบรกนี้นะครับพาน่าครับมาวันนี้รู้สึกมีความสุขเหลือเกินหลังจากที่ได้ทานสตรอเบอรี่ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ โอ้เลิศมากค่ะ
อร่อยมากจริงๆแล้วยิ่งเป็นของไทยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าไม่มีชาติใดในโลกที่หวานอร่อยได้ครับที่นี่อีกแล้ว
โอ้โห
ก็ในน้ำมีปลาในนามีข้าวไงครับถ้าพูดถึงสตรอเบอรี่เมืองไทยเนี่ยนั้นวันนี้มาดูกันครับว่าบาร์บีคิวผลไม้เราจะเริ่มต้นด้วยวิธีการไหนก่อนมาดูส่วนผสมกันครับวันนี้มีผงอบเชยครับคุณฮาน่า
ค่ะ อ่าฮะ อืม
นะฮะน้ำเปล่าครับแน่นอนต้องใช้อยู่แล้วแล้วยังมีน้ำตาลมะพร้าววันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรามากๆเลยคุณผู้ฟังที่ส่งมาให้
อ่าฮะ อืม อ๋อเหรอ
จากจังหวัดชุมพรเลยนะครับบอกว่าเห็น้แหมก็รายการเราดูออนไลน์ได้นี่ครับผ่านทางอะไรนะครับ
โอ อืม World Wide Web
ideatv8.com นะฮะส่วนระยะเวลาเนี่ยไปดูจะมี
ค่ะ
plan ดูให้นะฮะว่าใช้กี่โมงอะไรยังไงบ้างติดชมรายการเราได้นะครับและแน่นอนที่สุดวันนี้เราอยู่ที่วีรสุนะครับบรรยากาศแบบเป็นกันเองเหมือนฟ้าหลังฝนซะประมาณนั้น
อืม อืมใช่ ค่ะ เนาะ
ทำให้เราสองคนดูสดใสมากยิ่งขึ้นไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้บอกว่าแล้วว่าบาร์บีคิวผลไม้นะฮะเมื่อสักครู่เราได้หม้อจากวีรสุมา
อืม
เป็นหม้อแก้วอเนกประสงค์อย่างดีบางคนบอกว่าเป็นโถได้ไหมได้เหมือนกันครับเพราะนี้ทนความร้อนจะวางบนเตาไฟฟ้าก็ได้จะใส่ในไมโครเวฟก็ได้
ค่ะ
เตาอบก็ได้จะวางบนเตาแก๊สก็ได้เหมือนกันครับจะปรับเปลี่ยนอุณหภูมิโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมาตั้งอะ
อืม ดีเนาะ
ง่ายมากมาดูวิธีการทำเดี๋ยวคนอื่นใส่น้ำลงไปเป็นน้ำเปล่านะครับ
จ้ะ ค่ะ
ฮะ ทนความร้อนได้ดีมากอะนะครับแล้วก็ไม่ร้อนมือด้วยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำตาลลงไปนะครับเดี๋ยวขอทัพพีนิดนึง
อืม จ้ะ ค่ะ
เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับถามว่า เอ๊ะบาร์บีคิวผลไม้แล้วทำไมต้องเป็นแบบนี้
เออก็ว่าจะถามอยู่มันไม่ได้ปิ้งไม่ได้ย่างเหมือนกับบาร์บีคิวทั่วไปเหรอคะอะไรอย่างนี้
ใช่ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าทำไมถึงใช้แบบนี้นะครับ
ค่ะ คือต้องเอาน้ำลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลแล้วก็เคี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่น้ำตาล ใช่แล้วก็ตั้งทิ้งเอาไว้เลย
อ่า
ในระหว่างที่รอให้น้ำตาลได้ที่ก็เรียกเป็นน้ำซอสได้ที่
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาพักไว้ก่อน
อ่า
เราก็จะมาหั่นผลไม้กันนะครับปิดฝาทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง
แล้วนี่ ใส่ทีหลังเลยคะผงอบเชยเนี่ย
ใส่ทีหลังครับเป็นผงอบเชยใส่ทีหลังเหมือนกับเป็นการ
อ๋อค่ะ
on top ให้ได้กลิ่นของมัน
อืมโอเค
นะครับวันนี้เราเชิญคุณฮาน่ามา
ทำอะไรฮะ
<laughs> เป็นคนว่าเป็นกูรูทางด้านการสาธิตปอกกีวี
อุ้ยตายแล้ว ปอกด้วยอะไรปอกด้วยปากว่า
ไม่ นี่ไงก็มีที่ปอกนี่มาวีรสุทั้งทีทุกอย่างพร้อมครับเป็นที่ปอกแบบด้ามจับนะฮะง่ายมากเลย
โอ้โหเลิศจังไหนดูซิ
นะครับก็ ดูง่ายๆนะครับที่การปอกมันจะเป็นแบบสองคมนะฮะก็ง่ายนิดนึง
อื ม
แต่วันนี้บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ปอกเข้าหาตัวล่ะจะปอกเข้าหาตัวก็ได้หรือจะปอกไม่เข้าหาตัวก็ได้นะครับก็เลือกตาม
ค่ะ
ระหว่างนี้ให้คุณฮาน่าช่วยหั่นสตรอเบอรี่แล้วล่ะครับ
เอาหั่นครึ่งเลยใช่ไหมคะ
หั่นครึ่งเลยจะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะอยู่ในครัวสมัยใหม่เนี่ยช่วยกันทำแล้ววันนี้ต้องบอกว่าง่ายมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือในครัวสมัยใหม่เนี่ยถามว่าเราคงไม่มานั่งแบบก่อเตาจุดแก๊สอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณฮาน่าแค่เสียบปลั๊กก็ใช้ได้เลย
อืมใช่ค่ะใช่
นี่คือเรา DuoKitchen นะครับ
She's going out with the old boyfriend. I always dream of her at night. Whoa, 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 whoa. I want her to notice me again. Won't you look at me? I know that you would like to. So now I ask.
เห็นไหมครับคุณฮาน่าใกล้ได้ที่ละ
โอ้โหใกล้ได้ที่ยังคะ อ่า
นี่แล้วจับได้ง่ายด้วยนะครับไม่ร้อนด้วย
อ๋อดีจังเนาะ
ง่ายมากเลยนะฮะน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยหอม
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันค่อนข้างจะเห็นด้วยเพราะว่าหม้อมันออกจะใสๆใช่ไหมคะไม่ต้องแบบว่าเสียเวลาเปิดปิดฝาอยู่อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่
อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงอะนะคะจนกว่าน้ำตาลจะละลาย
ครับ น้ำตาลละลายใช่
ค่ะ
ระหว่างนี้ก็ใช้ทัพพีช่วยเห็นไหม
There's a girl I know. She never calls me any.
มันมีความหวานที่นุ่มนวลกว่าน้ำตาลทราย
ใช่
อืม
นุ่มละมุนละไม
ค่ะ
นะครับอ่ะมาดูนี่เลยครับมาถึง อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือแก้วมังกรนะครับวันนี้เราได้กีวีแล้ว
อ่ะ ปอกยังไง ค่ะ
ขอหั่นกีวีก่อนนะฮะกีวีง่ายๆนะครับ ก็ตัดตรงส่วนนี้ออกไป
Tell me the truth now. Is it gonna be you and me? Tell me the truth now.
คือวิธีเลือกผลไม้ที่จะนำมาทำเป็นบาร์บีคิวนี่น่าจะแบบว่าเป็นผลไม้ที่ไม่สุกจนมากเกินไปใช่ไหมคะ
ไม่สุกเกินไปใช่ครับ
ไม่งั้นบางทีมันอาจจะเสียบไม้แล้วมันจะไม่อยู่นะคะ
เละ แล้วก็มาดูที่
แก้วมังกร
แก้วมังกรครับ แก้วมังกรวันนี้เราใช้วิธีการทำแบบง่ายเหมือนกันนะครับ
อ๋อนี่เวลาวิธีการปอกก็คือผ่าครึ่งเลย
คือแล้วแต่เนาะใช่ใช่แล้วคนไม่เหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ ถั่วตัดท้ายนิดนึง
There's a girl I know. She used to love me very much. Now I'm not so sure. She's going out with the old boyfriend. I always dream of her at night. Whoa, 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 whoa. I want
เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมาถึงวิธีการต่อไปตอนนี้น้ำเชื่อม
ใกล้ได้ที่ยังคะ
เริ่มละนะฮะทิ้งให้ข้นสักนิดหนึ่งนะครับนะฮะ
อ่า
ไปมาถึงวิธีการนี่แล้วละครับคุณหานะ
จะต้องเสียบใช่ไหม
ต้องเสียบครับนะฮะ
อย่างนี้ต้องเสียบอ่ะ
วิธีการวันนี้เนี่ยง่าย ๆมากเลยนะครับคุณฮานะเริ่มพร้อมๆกันเลย
ทำยังไงบ้าง อ่ะฮะ
ครับเราแล้วแต่ความชอบเนาะบางคน
อ๋อจะเอาสีอะไรเข้าขึ้นก่อนก็ได้เอาผลไม้อะไรก่อนก็ได้
ใช่ใช้อะไรก่อนก็ได้ ใช่ครับอย่างผมเนี่ยผมจะใช้แบบนี้ นะวิธีการหั่นถือว่าสำคัญมากคือต้องไม่บางจนเกินไป
อืม
นะครับ
Anymore. She's much cooler now. She's going.
น้ำเชื่อมของเราเริ่มได้ที่ละปิดแก๊สแล้วนะครับ ปิดเตาไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็ตามด้วยนี่เลย
อืม อะไรคะอบเชย
ใช่ผงอบเชยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ผมบอกว่าไอ้ผงอบเชยมาจากไหนฮะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปก็จะได้กืลิ่น
อืม อ ม ค่ะ
หอมมาก คือนี้หอมฟุ้งเลยนะฮะผงอบเชยเนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยหลายคนเป็นหวัดนะครับนี่จะช่วยดีมากเลยนะฮะในเรื่องของไซนัสเอยคัดจมูกน้ำมูกไหล
เนาะ เออ
เหมือนเป็นหมอเลยฮะประมาณนั้นนะ หอมมากเลยนะครับและรสชาติเนี่ยไม่ต้องปรุงอยู่แล้วเพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวนี่จะหวานโดยตัวมันเอง
อ๋อค่ะ
There's a girl I know. She used to love me very much. Now I'm not so sure. She's going out with the old boyfriend. I always dream of her at night.
เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือ บาร์บีคิวผลไม้ครับคุณฮาน่า
โอ้โหเลิศค่ะ
ดูดีไหมฮะดูน่าทานมากเลยเด็กเห็นคงจะชอบแน่เลยนะครับ
อืม
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายวันนี้ก่อนที่เราจะยกลงไปเสิร์ฟนี่นะครับน้ำเชื่อมเราก็ได้ที่เรียบร้อยละ
อ่ะฮะ
มาถึงตอนนี้เห็นไหมฮะหอมไหมครับ
อืมต้องรอให้น้ำเชื่อมเย็นหรือเปล่าคะ
นี่ นะครับนะฮะต้องรอน้ำเชื่อมเย็นนิดหนึ่งนะครับแต่วันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำเชื่อมได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยก็สามารถราดได้เลยเหมือนกันนะครับ
อ่า อืม
ก็จะราดนะครับ
There's a girl I know. She never calls me.
เขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าผลไม้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่ากินที่แบบว่าสลับสีกันอ่ะมันก็จะให้ได้คุณค่าทางสารอาหารที่แตกต่างกันไป
ใช่ ใช่ นะครับ
นะคะ
เห็นไหมครับว่า ดูน่าทานมากนะ
ง่ายจังเลยอันนี้ทานได้เลยหรือเปล่าว่าต้องไปแช่เย็นไว้
นี่ทานได้เลย ทานได้เลย
อืม
คือบางคนบอกว่าเอ๊ะได้เลยไหมได้เลยครับหรือจะทำแบบไว้ต้อนรับเพื่อนก็ได้ถือแบบนี้แล้วเดินเลยนะครับ
อืม นี่บางทีมีปาร์ตี้ตอนเย็นๆเนาะเลิศอยู่นะ
ได้
ง่ายดายมาก
เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
นะฮะนอกเหนือจากนั้นเรียกว่าวันนี้ในส่วนของขั้นตอนการทำต่างๆเนี่ยเราต้องบอกว่ามีอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจนะครับคือเป็นขั้นนี้แบบว่าเอ๊ะแล้วน้ำตาลที่เหลือจะไปทำยังไง
ค่ะ เออนั่นสิ
โอ้เก็บเอาไว้นะครับเลขอย่างนึงก็คือใช้ผลไม้ที่มีอยู่เนี่ยนะครับอย่างสตรอเบอรี่เนี่ยเดี๋ยวขอสตรอเบอรี่เลยนะครับ
อืม แต่ที่เหลืออยู่นี่เหรอคะ
ใช่คือนำน้ำเชื่อมเนี่ยนะครับไปทิ้งเอาไว้ให้เย็น นะครับไปทิ้งเอาไว้ให้เย็นก่อนนะครับหรือจะไม่เย็นก็ได้
อ่าฮะ อืม
นะครับก็ใส่สตรอเบอรี่เหล่านี้เนี่ยลงไปสตรอเบอรี่ใส่ถ้วยมาจะเก็บเอาไว้เพราะช่วงนี้เด็กๆยังเยอะอยู่นะครับจะไว้ทำไว้วางเคียงข้างนี่เลย
อ่ะ ค่ะ อืมอ่ะ
แล้วก็ไอศครีม
อืมใช่ใช่
เราทำไอศครีมที่บ้านใช้ได้เลยนะครับ
แล้วยิ่งช่วงนี้หน้าหนาวนะคะสตรอเบอรี่ออกเยอะมาก
โอ้เยอะมาก
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากทำแยมทานเองที่บ้านนี่ก็ไม่ได้ยากเลยเลยใช่ไหม
ไม่ยาก
นี่ไงมีน้ำเชื่อม
มีน้ำเชื่อมอยู่แล้ว
แล้วก็มีผลสตรอเบอรี่
แก้วมังกรเนี่ย
นะคะ โอ้ทำโอ้ก็ทำแยมได้ด้วยนะทำได้หมดเลย
กีวีเนี่ยไปกวนได้เลยง่ายมากเลยบางคนบอ้กว่าเอ๊ะของเหลือหรือเปล่า
โอ อายแล้วเราจะไปซื้อทำไมที่เป็นกระปุกใช่ไหมคะ
ใช่ใช้งานได้หมดเลยอันนี้ใช้งานได้หมดเลยอ่ะนี่เราต้อง
แพง ใช่ค่ะ ง่ายมาก
พักเอาไว้สักครู่หนึ่งนะฮะต้องบอกว่าเมนูวันนี้เนี่ยนอกจากจะทำง่ายสะอาดและก็ถูกหลักอนามัยแล้วอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือในเรื่องของความอร่อย
อืม ค่ะ
ลองให้คุณฮาน่าลองชิมดู
อืม
อ่ะต้องลองชิมดูแล้วล่ะครับ
ทั้งไม้เลยได้ไหม
ครับ ค่อยๆเป็นไงโอเคไหม
อืม
คือมันใช่อ่ะ
มันจะเข้ากันเพราะว่า
ใช่
สตรอเบอรี่มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง ทีนี้พอมันโดนน้ำเชื่อมใช่ไหมคะ มันก็จะเปรี้ยวอมหวาน
แล้วมันน้ำเชื่อมกลิ่น cinnamon อ่ะคือกลิ่นอบเชยหอมแบบไทยๆมาก
ใช่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าหลายคนบอกอุ๊ยร้อนๆอย่างนี้อยากให้มันสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะดิฉันว่าถ้าเกิดไว้แช่ตู้เย็นเนี่ยนะ แล้วออกมาแบบเย็นๆโอ้ย
ผ่อนคลายมากจริงๆแล้วเวลาคนเรา
แซ่บแซ่บ
ไม่ที่ทำงานกินน้ำเย็นเนี่ยนะมันก็สดชื่นอยู่แล้วนะ
ค่ะ อืม
มันจะทำให้เขาเรียกสร้างความกระปรี้กระเปร่าในร่างกายแต่วันนี้ต้องบอกเลยว่ามื้อนี้เนี่ยนอกจากคุณจะได้รับสารอาหารแล้วสำหรับหลายๆคนโดยเฉพาะหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ที่กลับจากที่ทำงานรู้สึกเหนื่อยๆล้าๆ
ค่ะ อืม
กลางคืนทำแช่ไว้ได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วผงอบเชยก็หาซื้อได้ไม่ยากคุณไม่ต้องไปซื้อเป็นแท่งมานะครับแต่คุณซื้อเป็นผงซึ่งเขาจะมีขายเป็นแพคเกจจิ้งอยู่แล้วนะฮะแล้วก็นำมาที่บ้านเก็บเอาไว้ในช่องฟรีซนะครับเพราะเป็นจำพวกแป้งหรือจำพวกของแห้งต่างเนี่ยไว้ช่องฟรีซจะรักษาอุณหภูมิไว้ได้ดี
อืม อือหือ อ๋อค่ะ อืม
เพื่อรักษาคุณภาพไว้ได้ดีแต่ถ้าไว้ช่องปกติเนี่ยจะเก็บไว้ได้ไม่ค่อยนาน
ค่ะ อ
อย่างนี้รู้นะอย่างนี้ต้องรู้เหมือนกันเพราะบางครั้งการที่เราซื้อของซื้อแป้งซื้อสิ่งเหล่านี้กลับมาเนี่ยต้องรู้จักวิธีการเก็บไม่งั้นเราก็คงจะต้องเสียเวลาแย่เลย
ื มอุ้ยดีดีดี ค่ะ ใช่เสียตังค์ด้วยค่ะ
สิ่งสำคัญนี่ซื้อ กระปุกนี้ไปก็ได้ ขวดโหลจากวีรสุนะครับอันนี้ดีมากเป็นขวดโหลชุดถนอมอาหารแล้วก็เห็นไหมเปิดได้2ชั้นอะ
อืม ค่ะ อืม
ง่ายมากดีขนาดนี้นี่คือเราแหละครับวันนี้ต้องบอกว่าได้รับสารอาหารครบถ้วนแบบนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของความเป็นกันเองเป็นการสร้างสถาบันครอบครัวที่แข็งแรงด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับใน เบรกนี้คุณต้องบอกว่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราหลายๆท่านด้วยที่วันนี้ช่วยทำให้เราเนี่ยมีมื้ออาหารดีๆแบบนี้และต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ยังคงอยู่คู่กับเรากับ
ค่ะ อืม ค่ะ
DuoKitchen ครับขาดผู้ใหญ่เหล่านี้ไปไม่ได้เลยครับคุณฮาน่าครับไม่ว่าจะเป็น
อือหือ
PD Racing Shop ครับ
ขอบคุณกิติเสนธุรกิจป้ายโฆษณาชั้นนำค่ะ
บริษัท TOT จำกัดมหาชนครับ
บริษัทเดอะปิยะกรุ๊ปจำกัดค่ะ
ไอเดียดี Wedding Studio ครับ
phukettelevisionmedia ค่ะ
และที่ขายไม่ได้บริษัทวีรสุภูเก็ตจำกัดนะครับตั้งอยู่ที่ SD Furniture ครับแล้ววันนี้เราสองคนคงต้องหมดหน้าที่ละไว้คราวหน้ามาดูสิครับว่าเราจะทำเมนูอะไรที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าอิ่มเอมเปรมปรีแล้วก็มีสุขภาพดีไปพร้อมๆกับเราวันนี้ลาไปแล้วติดตามเราได้นะครับทาง
เนาะ
ไอเดีย tv8.com มาทางเว็บไซต์รู้สึกว่าติดติดขัดขัด <laughs> แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นความอร่อยที่เกิดขึ้นจากที่นี่จริงๆกับสตรอเบอรี่และบาร์บีคิวผลไม้ลาไปแล้ว
อืม
สวัสดีครับ
Splashing through the sand,
สวัสดีค่ะ
talking by the campfire. It's the simple things in life, like when and where. We didn't have no internet, but man, I never will forget the way the moonlight shined upon her hair. And we were trying different things, and we were smoking funny things, making love out by the lake to our favorite song. Sipping whiskey out the bottle, not thinking about tomorrow, singing Sweet Home Alabama all summer long. Singing Sweet Home Alabama.
Out here, your neck muscles loosen. Your backache disappears. Your mind is enlightened. It's amazing what a visit to Thailand can do for life. Amazing Thailand.
The enchantment of Thailand, now amazing the world.